สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงกับอาอ้อยอีกแล้วนะคะ นึ่งปลาค่ะพี่น้อง มีหมากงูเงี้ยวค่ะพี่น้อง กะหล่ำ วิตามินดีมากเลยค่ะพี่น้อง คุณยายมัก บัดนี้อาอ้อยกะ หม้อกะสิเดือดจักหน่อยค่ะพี่น้อง อาอ้อยจะเอาพริกหยวก สิเฮ็ดแจ่วบักพริกหยวกค่ะพี่น้อง เอาพริกหยวกนึ่งใส่นำกันเทื่อเดียวเลย อาอ้อยบ่ขั่วบ่จี่นะคะ ใส่แต่พริกหยวกให้มีสีสันจักหน่อยค่ะ มะเขือเทศนะคะ นึ่งมะเขือเทศใส่นำ เอาหยองไว้หม่องนี้ก่อน อันนี้หอมกระเทียมค่ะ หยองไว้หม่องนี้ก่อน อาอ้อยจะนึ่งเทื่อเดียวนะคะ บ่เอาไปจี่ไฟค่ะ แล้วก็ปลานะคะ ปลาบ้านค่ะพี่น้อง คุณยาย มื้อนี้คุณยายเฮ็ดเองค่ะ คั่วปลา เอียบปลาเองนะคะ อาอ้อยเลิกงานมา เลยบอกว่านึ่งปลาให้แม่แหน่ว่าซั่น อาอ้อยจะใส่นำกันเทื่อเดียวเลยพี่น้อง มันค่อยนัว ยายบอกว่าเอาใส่นำกันเทื่อเดียวเลย ให้มันสลบสไลอยู่นำกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮามากินข้าวแลงนำกันนะคะ นึ่งปลาค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ นึ่งปลา นึ่งผักแจ่วค่ะพี่น้อง อาหารอีสานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามากินนึ่งปลานำกัน อาอ้อยปิดฝาก่อนจ้ะ ปิดฝาไว้จักวางก่อนเด้อจ้าเด้อ หลังจากนั้นเฮาค่อยมากินนำกันจ้า พี่น้อง สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินนำกันจ้ะ อาอ้อยจะเอาพริกหยวกนะคะ ที่อาอ้อยนึ่งมาตำนะคะ ปลานิลนี่เป็นปลานิลบ้านเด้พี่น้อง มะเขือเทศ โอ้ย มะเขือเทศนะคะ หอมกระเทียม เดี๋ยวอาอ้อยสิมาตำ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนเด้อจ้าเด้อ เฮาสิปิดแก๊สไว้ เดี๋ยวเฮามาตำแจ่วนำกันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็นึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ บัดนี้สิมาตำแจ่วพริกหยวกให้คุณยายนะคะ เดี๋ยวเฮามาเตรียมพร้อมนะคะ บักพริกหยวกเปื่อยดีดีพี่น้อง อาอ้อยตำเลย เพราะว่ามันอ่อน พริกหยวกอ่อนค่ะพี่น้อง ตำบักพริกหยวกก่อนแล้วค่อยสิ ถ้าอันแก่นี่อาอ้อยก็สิลอก ลอกมันออกก่อน อันนี้แก่นะพี่น้อง แต่ก็ฮ้อนอยู่เด้นี่ ฮ้อนฮ้อน อันนี้คือแก่นะคะ แก่เฮาลอกออกเลย เพิ่งลงเตาฮ้อนๆ พี่น้อง ใส่เพราะมันเป็นสีสัน บักเขือเทศเฮาก็มาตำใส่ทีหลังค่ะพี่น้อง เพราะมันเป็นน้ำ น้ำบักพริกมันสิเด่นใส่เฮา ตักออกก่อนพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอานึ่ง เฮาบ่ได้คั่ว เดี๋ยวมันสิเด่นใส่ตาเฮานะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ตำ ค่อยๆ ก่อน มันอ่อน ตำพริกหยวกให้แหลกๆ ค่ะพี่น้อง ถ้านึ่งเนี่ยผู้เฒ่าก็กินได้ง่ายค่ะ แหลกแล้ว เสร็จแล้วอ้อยก็จะตามด้วยหอมค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นกระเทียม ตำนัวใส่ มันสิดูมีเนื้อ เฮาได้คุยกินจั่งซี้ค่ะ มะเขือเทศเฮาค่อยเอาลงทีหลัง เฮ็ดกินแบบง่ายๆ บ้านเฮาพี่น้อง กระเทียมอาอ้อยก็นึ่ง อันนี้เฮ็ดให้คุณยายกินได้ต้องนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าเฮากินเอง เฮาคั่วไฟหรือใส่เวฟไว้จั่งซี้พี่น้อง ตำทีละอย่าง มันจะละเอียด เวลาผู้เฒ่ากินเพิ่นจะได้คุยกินค่ะพี่น้อง ได้กินเนื้อแจ่ว แต่ว่าอาอ้อยบ่ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศเฮาก็ลอกเปลือกมันออก อันใดเปลือกอ่อนก็บ่ได้ลอกค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้อาอ้อยก็สิใส่ล้างมือจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใส่ผงนัวนะคะ มักหน่อยแซ่บหน่อย มักหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ คนจักหน่อย มันค่อยคุยกินง่ายพี่น้อง อร่อยนัวก่อน ซิมก่อนพี่น้อง โอ้ย แซ่บ แจ่วพริกหยวกพี่น้อง เอาเก็บพื้นที่แป๊บนึงนะคะ มันได้คุยกิน ถ้าใส่ปลาร้าเป็นตอนนี้ มันสิปัดค่ะพี่น้อง เฮามา หามันมีก้างมีหยังสินะ เสียงขวดโคได้ยินไปสามบ้าน พี่น้อง แจ่ว เดี๋ยวเอาไว้เตรียม นึ่งปลากันนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับแจ่ว เดี๋ยวเฮามากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเด้อ อาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า พุ้น แจ่วพริกหยวกค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ กับนึ่งปลานะคะ เดี๋ยวเฮามากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ